โอ้ งามดีเว้ยเหลือมพับๆอยู่ เอ้า เอ้า โอ๊ยทำไมมันเส้นน้อยมันคือใส่แขนบ่ได้นี่ฮึเจ๊
โอ้ย ไปโทษสร้อย เออบ่แม่นเจ้าของอ้วนขึ้นนั่นคือ
ก็ทรงสิอ้วนอยู่เดะ แต่ว่าช่วงนี้ก็พยายามลดอยู่มันกินข้าวแซ่บหลายโพดพรุ่งนี้ค่อยลด
ว่าซั่น
อุ้ยมันเป็นจั่งใดก็ได้นี่
เอ้า ฮ้วย ตอนไปซื้อบ่ได้เบิ่งบ่ได้วัดบ่เดี๋ยวนี้
บ่ได้ซื้อ
เอ้า ทองคือสิบ่ได้ซื้อ
อันนี้นะบ่
เออ
โอ๊ยไปยืมครูอุ้มมาใส่ไปออกงานมื้อแลงนี่แหม
เอ้า ทองเด้ ซุมทองซุมเพชรซุมพลอยนี่เขาบ่ได้ยืมง่ายๆเด้มันเป็นของมีค่าเด้จำปี คือสิยืมง่ายแท้
มันบ่แม่นทองแท้อันนี้นะไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้ 18K
โอ้ยห่าขัวคนเอ้ยกูนึกละว่าแม่นทองแท้สมพอละแม่เนาะมันให้กันยืมมาง่ายๆ
จังว่านี่ล่ะ
โอ้ย
โอ๊ยมันใส่บ่ได้แหม
เอาเอาโอ้ยอย่าฟ้าวว้าวดอกนี่แหมเบียร์สตาร์เฮานี่แหมนะมันเหลือบ่จักเม็ดไหนๆในสต็อกมีของอยู่บ่
โอ้ยสินค้าบุญมาพันดวงนำหนูน่ะสต็อกแน่นเพียบบ่ต้องห่วงเบียร์สตาร์นี่ก็มีเยอะแยะ
อืม
คันว่าเจ้าบ่อยากมาหาหนูน่ะเห็นอยู่บ่เบอร์โทรในหน้าจอทีวีน่ะเรียงเสลาอยู่เจ้าก็โทรหาเขาปุ๊บเขาก็ส่งเจ้าปั๊บ
มันก็แม่นอยู่ก็เจ้าของมีในสต็อกเอานี่ล่ะมันจะง่าย
เออ
อย่าโทษเถาะเฮือ
ฟ้าวว่าจั่งซั้นจั่งซี้มื้อแลงสิใส่ไปออกงานเอาใส่ให้แหน่
โอ้ยเบิ่งก็ทักมาเว้าไปกูเงิดแท้
จังว่ามันใส่บ่ได้มันเป็นจั่งใดก่อน
นี่แต่
เป็นจั่งใด
โอ้ยมันคุมงัดอยู่นี่นะ
กินน้ำหลายโพดบ่มื้อเช้านี้เออว่าแต่ว่าอั่นคือได้เอาลูกยายอ่อนอมาเลี้ยง
โอ้ยแม่นไปหาเบิ่งบั้งไฟนำเขาพู้น
เป็นพี่เลี้ยงเด็กตัวนี้
พี่เลี้ยงจั่งใดผู้เฒ่าเลี้ยงคักๆเดะนี่น่ะ
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
โอ้ยเป็นตาใส่ได้อยู่บ่เจ๊
จักละคุมอยู่นี่
โอ๊ยๆมาๆๆ
มันก็บ่ยืดก็ว่าอยู่
เดี๋ยวดึงให้มันยืดจักหน่อยก่อน
พู้นมันสิยืดจั่งใดนี่ก็เว้าไปเด้เบิ่งสิซอยลองเบิ่งดูคุมดึงเบิ่งดู
อย่ามาขาดของเขาเด้เป็นโทษเด้เฮานั่นน่ะ
โอ๊ยอย่าเถอะ
เออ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 
จะบ่ได้
รู้แล้วรู้แล้ว มัดหางให้ดีให้แน่นอย่าให้มันขาดเด้อ
เสียงผู้ใด
มันต้องได้ไหมงวดนี้ไหมต้องชนะต้องชนะเออโอเคโอเคโอเคหาทุนกันหาทุนกันเออ
เสียงบักสำรวย แม่นอีหลี
โอเคอ่ะ
สำรวยแม่นหยังล่ะ
เมื่อยสวัสดีครับเจ้
ฮะแม่นหยังล่ะ
โอ้ป้าดเจ้มื้อนี้คือจ้องสวยหัวจรดเท้าแต่ว่าเบิ่งสุดเนี่ยเสื้อผ้าป้าดคาวบอยกางเกงว่ามันสาวไฮโซเบิ่งเกิบมาจากพารากอนเด้นี่
เกิบซุปตลาดนัด
<laughs> แต่นี่คือสวยเข้ากันน้ำอ้อมเลยเจ้
มันบ้านนี้คือปากหวานแต่จำปีมื้อนี้มันหยังล่ะ
พอดีอั่นมาหาเจ้นี่ล่ะว่าสิหาทุนหาหยังซั้นดอกไปแข่งกีฬาครับเจ้
อย่าว่าเด้อ
เป็นหยังเจ๊อิหยังเกาะ
เออนะ <chuckles> อันให้ยืมเงินแหน่
นั่น
นั่น
เอาสิไปแข่งกีฬาอยากมีทุนเด้อนี่น่ะคิดพ้อเจ้นี่ล่ะ
เอ้ากีฬาอิหยังคือสิเกี่ยวหยังกีฬาเกี่ยวหยังนำเราเดี๋ยวนี้
เออ
เอาการแข่งกีฬาต้องมีทุนแหมเจ้เราเดินทางไปเราต้องมีทุนมีการนี่มีซื้อน้ำมีซื้อกินนะเวลาแข่งกีฬาหั้นน่ะ
บ่จำปี
มันกีฬาอีหยังเดี๋ยวนี้อ้าย
บั้งไฟ
บั้งไฟเป็นกีฬาประเภทใดชนิดใดล่ะ
เออแม่น
จำปี
ไงบั้งไฟเป็นกีฬาสูงต่ำครับ
ว้าย
ไป
400ขึ้นเขาเรียกว่าสูง200ลงเขาเรียกว่าต่ำ เนี่ย อยากได้3,000ไหมเจ้
โอ้
โอ้
3,000เลยว่าติ
อืม
หลายเติบบ่เดะนั่นเจ้3,000น่ะ
ว้ายแม่นล่ะเนาะ
เจ้ามีเงินให้เลาอยู่บ่
โอ๊ยก็บ่อยากมีปานใดแล้วเนาะ
โอ้ยผมก็รู้อยู่การยืมเงินคนเนี่ยมันบ่ค่อยได้ดอกเจ้มันไผสิมาให้ยืมเงินเจ้าของเนาะ
อืม
ก็เลยเอาทองมาจำ
เออคือ
<chuckles>
ได้เบิ่งแหน่ซั้นน่ะ
นี่ล่ะ นี่ครับ พอได้เป็น
เบิ่งแหน่
อันนี้นะ
จำปีช่วยเราเบิ่งแหน่เด้อ โอ
ปี๊บ
้ จักบาทล่ะจำปีเบิ่งดู
อ้ายๆๆเฮ้ย
ฮะ
สิใหญ่ปานนี้จักบาทนี่
เบิ่งแล้วก็ประมาณ2 บาทนี่ล่ะมั้ง
เจ้2 บาทตอนนี้น่ะเป็นแสน
บ่
เออ
สิเอาหลายปานใดล่ะสำรวย
<chuckles> เอา3,000ครับเจ้
โอ๊ยมึงบ่เอาจัก5,000โลด
โอ้ยเอามาอย่างหลายเอามาหลายมันก็เสียหลายเนาะเอาจัก3,000ก็พอล่ะ
เอา3,000หนึ่งติ
มันยากปัดคืน <chuckles> ครับ
โอ๊ย
นะเอาให้ต่อทุนนะ
เอาเงินสดบ่หรือ
บ่ เขาบ่สนกันดอกมันผิดกฎหมายครับ <chuckles> ต้องโอน
โอ้ๆมาๆๆๆซั้นมาๆ
เอาโอน เดี๋ยวนะขอแอปก่อน
เดี๋ยวๆๆ
มีฮอด iPhone ใช้พู้นน่ะ
iPhone 5พุ่นเด้นี่เดี๋ยวนะ แอปธนาคาร กรุงอโยธยาเอานี่ครับ
มา
โอ้ย
นี่
เออมาๆๆ
สแกน
ปึ๊บ วื้ย 3,000
เฮ้ย3,000กับ2
เรียบร้อย
บาท 22 สตางค์ <chuckles> ขอบคุณครับเจ้อันสิไปต่อทุนแล้วบัดนี้
เออ เออ
เดี๋ยว จะไปขายไผเด้อ
โอ๊ยมันบ่แม่นทองเจ้าของก็ว่าเป็นบ้าไผสิไปหาขายเดี๋ยวนี้
ครับ <chuckles> เออดีคิดดีนะ
เออ
อืม
เดี๋ยวอัน แต่ว่าอัน อย่าไปจำร้านทองเด้อล่ะ
อ้าวไผสิไปจำ
ก็จักแล้วหาไปจำเนาะ
บ้าติบ่แม่นของเจ้าของ
เออบ่แม่นของเจ้าของแล้วมันเป็นจั่งใดก็เดี๋ยวนี้คือเว้าดู๋ลำลีลำไรคือย้ำกูคักแต่ขายก็ขายบ่ได้จำก็จำบ่ได้มันเป็นจั่งใดเกาะ
ทองเค
โอ
โอ้
้ คือกันกับของหนูนี่ล่ะเจ้เนี่ย
หือ
ว้าย
ทองปลอม
ทองปลอม
บักสำรวย
เดี๋ยวมาคืน
เฮ้ย
เออ
กะซั้นก็เอามาแล้วก็มา
โอ๊ย
ยืมใช้ไปงานมื้อแลงแหน่
โอ๊ยตายละบาดนี้กูตายบัดนี้
กู้ปานห่านบัด
โอ๊ย ให้เราจำปี